ฤทธิ์มีดสั้นบทที่ 51 พนันกันด้วยชีวิต ยังมีคนยืนอยู่ที่ด้านหลังมันอีกผู้หนึ่ง ร่างคนผู้นี้ยืนยิ่งตรงยิ่งแข็งดูแล้วคล้ายเป็นปลายทวน มันยืนอยู่เยี่ยงนั้นเองและไม่ทราบยืนนานปานใด กระทั่งปลายนิ้วก็ยังมิกระดิกแม้แต่น้อย มิทราบมียุงจากที่ใดตัวหนึ่ง บินผ่านหน้ามันไปวนอยู่หลายรอบ ในตาของมันไม่เคยกระพริบ ไม่เคยกรอกมอง ยุงตัวนั้นอยู่ที่ปลายจมูกของมัน เริ่มดูดเลือดมัน มันยังคงไม่เคลื่อนไหว ตลอดตัวของมันคล้ายด่างตายด้านไปแล้ว ทั้งไม่เจ็บปวดชาขัน ทั้งไม่รู้สึกโศกเศร้ายินดี กระทั่งยังไม่ทราบว่ามันมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งไร สองคนนี้ย่อมเป็นเซี่ยงกงกิมโฮกับจินบ่อเมีย บุคคลเช่นดังมันสองในโลกน่ากลัวหาคนที่สามไม่ได้อีกแล้ว หัวหน้าพรรคกิมจี้ปาง ที่มีชื่อเสียงกระเดื่องเกรียงไกรที่สุด อิทธิพลอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุด กำลังทรัพย์ปึกแผ่นที่สุดของบุริมยุคนี้ถึงกับมา อยู่ในสถานที่ซอมซ่อเช่นนี้ใช้ชีวิตสมถะเช่นนี้ นับเป็นเรื่องที่ไม่มีผู้ใดคาดคำนวณได้เลยจริงๆ เนื่องเพราะในสายตาของมัน เงินทองเป็นเพียงภาชนะเครื่องใช้สตรีก็เป็นภาชนะเครื่องใช้ ความเสกสุขสำราญต่างๆในโลก มันก็ถือเป็นภาชนะเครื่องใช้ มันไม่ปรารถนาถ่อมตัวไปเหลือบแล หนึ่งเดียวที่มันรักคืออำนาจ อำนาจนอกจากอำนาจแล้วไม่มีอื่นใดทั้งสิ้น มันมีชีวิตอยู่เพื่ออำนาจกระทั่งอย่างพอจะตายเพื่ออำนาจได้ เงียบ นอกจากบางครั้งมีเสียงพลิกกระดาษแล้วไม่มีเสียงอื่นใดทั้งสิ้น โคมถูกจุดขึ้นแล้ว มิทราบมันสองมาทำงานในห้องนี้นานปานใด ยืนนานปานใดเพียงแต่ว่าท้องฟ้านอกหน้าต่าง แปรเปลี่ยนจากมืดเป็นสว่าง และจากสว่างเป็นมืดอีก พวกหมานคล้ายด่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า และไม่รู้จักหิวโหยกระหายเลยก็ปาน ขณะนั้นผ่านมีเสียงคนเคาะประตู เคาะครั้งเดียวเบาอย่างยิ่ง มือของเซี่ยงโกกิมโฮงไม่ได้หยุดและไม่ได้เงยหน้าด้วย จินบ่อเมียเป็นผู้ส่งเสียง โอ้ได้ เสียงตอบมาจากนอกประตู 179 เรื่องอันใด มีคนขอพบปังจู โอ้ได้หรือ มันไม่ยอมบอกชื่อแท้ ต้องการพบด้วยเรื่องอันใด มันก็ต้องรอให้พบปังจูก่อนจึงยอมบอก จินบ่เมียไม่ได้ส่งเสียงอีกแล้ว เซียงกัวกิมฮงจึงกล่าว โอนอยู่ที่ใด เสียงนอกประตูตอบ อยู่ที่ตึกหน้า เซียงกัวกิมฮงยังคงไม่หยุดมือ หน้าก็ไม่เงยเพียงส่งเสียง มันเสีย รับทราบ เซียงกัวกิมฮงมันถามอีกครั้ง ผู้ใดพามันมาหรือ หัวหน้าสาขาที่8เฮียงซง ข้าทั้งเฮียงซงด้วย รับทราบ จินบ่เมียรีบกล่าว ข้าพเจ้าไป พอส่งเสียงร่างมันก็ถึงปากประตู เปิดประตูถลานหายไปในวูบเดียว จะฆ่าคนจินบ่เมียไม่เคยอยู่ล้าหลังผู้ใด อย่าว่าแต่ เฮียงซงมีฉายาห่วงโหลิ่วแฉสองดาวลมฝน ค้อนดาวตกทั้งคู่ของมันถูกจัดอยู่อันดับ19ของตำราอาวุธ จะฆ่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายดาย ผู้มาหาเซี่ยงโกกิมฮงเป็นใคร มาหาด้วยเรื่องอันใด เซี่ยงโกกิมฮงถึงกับไม่แยแสสนใจคนผู้นี้ถึงกับไม่มีความกระตือรือร้นสนใจเรื่องใดๆเลย คนผู้นี้นับว่าไม่มีสันดาน ของมนุษย์อยู่เลย ศีรษะของมันยังไม่เงยมือยังโค้งไม่หยุด ประตูเปิดออกจินบ่เมียถลันวูบเข้ามา เซี่ยงโกกิมฮงไม่ได้ถาม ฆ่าแล้วหรือไม่ เนื่องเพราะมันทราบจินบ่เมียไม่เคยฆ่าคนไม่สำเร็จ มันเพียงแต่กล่าว หากเฮียงซงมิได้ตอบโต้ให้เงินครอบครัวมัน10,000 ตำลึงหากเฮียงซงตอบโต้ ประหารทั้งครอบครัว จินบ่เมียตอบ ข้าพเจ้าไม่ได้ฆ่ามัน เซี่ยงโกกิมฮงตอนนี้จึงเงยหน้าจับตาที่มีประกายคมกริบ กว่าสายฟ้าจ้องมองจินบ่เมียแน่วนิ่ง ใบหน้าจินบ่เมียไม่มีความรู้สึกสักน้อยนิดตอบว่า เนื่องเพราะคนที่มันพามาข้าพเจ้าก็ไม่อาจฆ่า เซี่ยงโกกิมฮงตวาดเสียงเกรี้ยวกราด ผู้คนชาวโลกต่างฆ่าได้ทั้งสิ้นมันเหตุใดไม่อาจฆ่าได้ ข้าพเจ้าไม่ฆ่าทารก เซี่ยงโกกิมฮงก็คล้ายงุนงงไปแล้ววางพู่กันลงช้าๆกล่าวว่า ท่านว่าผู้ที่ต้องการพบเราเป็นเพียงทารกหรือ ใช่ เป็นทารกเรียกไร เป็นทารกพิการ ดวงตาเซี่ยงกงกิมฮงเป็นประกายแวววาว ครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ในสุดจึงกล่าว พามันเข้ามา ถึงกับมีทารกต้องการพบเซี่ยงกงกิมฮง นับเป็นเรื่องที่กระทั่งเซี่ยงกงกิมฮงเองก็ไม่อาจเชื่อถือ ทารกนี้หากไม่ใช่ขวัญดีเกินไป ก็เป็นคุ้มคลั่งเกินไป แต่ผู้มาเป็นทารกจริงๆใบหน้าของมันซีดขาวขาวจนแทบไม่มีสีเลือด ดวงตามันก็ไม่มีประกายแจ่มใส ของทารกประกายแตกซ่านและลึกซึ้ง มันเดินช้าอย่างยิ่งหลังก็งองุ้มเล็กน้อย ทารกนี้ดูไปกลับคล้ายเป็นผู้ชรา ทารกนี้ถึงกับเป็นเล่งเซี่ยวหุน มิว่าผู้ใดเห็นทารกลักษณะเล่งเซี่ยวหุนแต่อดไม่ได้ ต้องเหลือบแลอีกหลายครั้ง เซี่ยงกัวกิมฮงไม่ได้อยู่นอกเหนือกฎนี้ สายตาของมันคมกริบราวกระบี่ จับนิ่งอยู่บนใบหน้าเล่งเซี่ยวหุน มิว่าผู้ใดเผชิญกับสายตาที่คมกริบของเซี่ยงกัวกิมฮงแม้ไม่สั่นงันงก ก็ต้องตระหนกจนขาอ่อนลำคอตีบตัน แต่เล่งเซี่ยวหุนกลับนอกเหนือกฎเกณฑ์นั้น เล่งเซี่ยวหุนเดินช้าๆเข้ามาน้อมกายคารวะกล่าว ผู้เยาว์เล่งเซี่ยวหุนขอคารวะปังจู เซี่ยงกัวกิมฮงตาลุกวาวกล่าวช้าๆเร่งเซี่ยวหุนเหรอเร่งโซ่หุนเป็นอะไรกับเจ้า บิดา เป็นบิดาเจ้าเรียกเจ้ามาหรือ ใช่ มันไฉนไม่มาเองวะ หากบิดามาขอพบเองปังจูไม่เพียงไม่แน่จะยอมพบอาจจะยังฆ่าทิ้งเสียอีกก็ได้ เซี่ยงกัวกิมฮงตวาดเสียงเกรี้ยวกราด แล้วเจ้าเข้าใจว่าเราไม่ฆ่าเจ้าหรือ ทารกสูงสามเชี่ยแขวนชีวิตกับปลายนิ้วปังจูอยู่นานแล้วปังจูไม่ใช่ไม่อาจฆ่าแต่เป็นไม่ยอมถ่อมตัวมาฆ่า ใบหน้าเซี่ยงกัวกิมฮงถึงกับผ่อนคลายกว่าเดิม กล่าวว่า เจ้าแม้มีวัยเยาว์ร่างกายไม่อ่อนแอแต่ขวัญกับเข้มแข็งไม่ใช่น้อย หากคนใดมีความต้องการขอร้องไม่ว่าผู้ใดต่างมีขวัญเข้มแข็งกว่าเดิม กล่าวถูกต้อง มันหันไปหัวเราะให้จิ้นบ่อเมียและกล่าว หากท่านเพียงได้ยินคำพูดของมันจะฟังออกว่ามันยังเป็นทารกหรือไม่ ใบหน้าจิ้นบ่อเมียเฉยเฉยไม่มีความรู้สึกตอบเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าไม่ได้ฟัง เซี่ยงกัวกิมฮงจับมองมันแน่วนิ่งรอยยิ้มเล็กน้อยที่ยากจะพบเห็นบนใบหน้ามันพลันชาค้างไปแล้ว เล้งเซี่ยวหุนแม้ก้มศีรษะจะจับตาสังเกตทีท่าของทั้งสองตลอดเวลา คล้ายด่างสนใจพันธะของทั้งสองเป็นอย่างยิ่งก็ปาน ในที่สุดเซี่ยงโกกิมฮงเอ่ยปากกล่าวช้าๆไม่กล่าวคำพูดเป็นปมเด่นที่ดีที่สุดของท่านไม่ฟังคำพูด กลับอาจเป็นจุดอ่อนที่สุดของชีวิตท่าน ครานี้จิ้นบ่อเมียผ่านกระทั่งวาจาก็ไม่กล่าวแล้ว เงียบงันไปอีกเนิ่นนานเซี่ยงโกกิมฮงจึงหันหน้ากลับมากล่าว เจ้าต้องการพบด้วยเรื่องอันใด แต่ละเรื่องต่างมีวิธีกล่าวอยู่มากหลายความจริงผู้เยาว์ก็พอจะบอกเรื่องราวนี้ ให้วกวนอ้อมค้อมบ้างแต่ปังจูสะสางเรื่องราววันละหมื่นหมื่นลายผู้เยาว์ไม่กล้ารบกวนนานเกินไป จึงเลือกวิธีกล่าวได้รวบรัดที่สุด ประเสริฐมากรับมือคนกล่าววาจาวกวนพิไรเรามีอยู่วิธีเดียวเท่านั้น นั่นคือตัดลิ้นมันทิ้งเสีย ที่ผู้เยาว์มาคราวนี้เพียงตั้งใจจะตกลงเงื่อนไขแลกเปลี่ยนกับปังจู แลกเปลี่ยนหรือ สีหน้ามันกระด้างเย็นชาทันทีกล่าวช้าๆเมื่อก่อนก็เคยมีคนมาตกลงเงื่อนไขแลกเปลี่ยนกับเราเจ้ายินดีทราบว่าเราใช้วิธีใดไปจัดการกับพวกมันนะ ผู้เยาว์กำลังรับฟังอยู่ เราจัดการกับพวกมัน มีเพียงวิธีเดียวสับแปรกเละ สีหน้าเล่งเซี่ยวหุนไม่แปรเปลี่ยนเลยกล่าวเสียงราบเรียบ แต่การแลกเปลี่ยนคราวนี้กลับผิดกว่าผู้อื่นใดทั้งสิ้น ไม่เช่นนั้นผู้เยาว์ก็ไม่กล้ามาแล้ว แลกเปลี่ยนก็เป็นแลกเปลี่ยนมีที่ใดผิดแปลกันได้การแลกเปลี่ยนนี้มีคุณประโยชน์ต่อปังจูเป็นร้อยโดยไม่มีผลร้ายแม้สักหนึ่ง อ๋อ ปังจูมีอำนาจบารมีคุ้มทั่วแผ่นดินมีทรัพย์สดงคารมหาศาลกว่าท้องพระคลังทุกสรรพสิ่งที่ในโลกนี้ปังจูต่างพอจะหยิบฉวยได้ตามความพอใจ เป็นเช่นนั้นจริงๆดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องถกเรื่องแลกเปลี่ยนกับผู้ใด แต่ในโลกยังมีของสิ่งหนึ่งที่ปังจูไม่แน่จะสามารถได้มา อ๋อ ของสิ่งนั้นบางทีคุณค่ามันไม่สูงเท่าใดแต่สำหรับปังจูแล้วก็ผิดแปลกกัน เพราะเหตุใด เนื่องเพราะในโลกมีแต่ของที่ไม่ได้มาเท่านั้นจึงเป็นของมีค่าสูงส่ง ที่เจ้าว่าคือสิ่งไร ชีวิตของลี้คิมฮวง ใบหน้าที่เย็นชาของเซี่ยงกงกิมฮวงพันแปรเปลี่ยน กระทั่งในตายังมีประกายวาวับ กล่าวเสียงเกรี้ยวกราด เจ้าว่าอะไรวะ เล่งเซี่ยวหุนไม่หวาดปานแม้แต่น้อยยังคงกล่าวเสียงราบเรียบ ชีวิตของลี้คิมฮวงอยู่ในกำมือพวกเราแล้วขอเพียงปังจูปรารถนาผู้เยาว์พร้อมจะประคองให้ในทุกเวลา เซี่ยงกัวกิมฮงเงียบงันอีกเนิ่นนานให้หลังรอจนประกายตาที่เจิดจ้าอารมณ์ที่พุ่งพล่านสงบลงแล้วจึงกล่าวเสียงราบเรียบ ลีกิมฮวงมีความหมายใดกันเราไม่เคยแยแสมันอยู่ในสายตาเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้เยาว์ขออำลา มันไม่กล่าวประโยคที่สองอีกคารวะจรดพื้นแล้วหันกายเดินออกไปทันที มันเดินช้าอย่างยิ่งแต่ไม่เหลียวหลังเลย เซี่ยกูกิมโฮงก็ไม่ได้เหลือบแลมันแม้สักแวบเดียว เล่งเซี่ยวหุนเดินช้าๆมาถึงประตูดึงประตูเปิดออกเซี่ยกูกิมโฮงผ่านส่งเสียง ช้าก่อน ดวงตาเซี่ยงเซี่ยวหุนเป็นประกายกระหยิ่มขึ้นวูบหนึ่ง แต่รอจนเมื่อมันหันหน้าประกายตามันก็แปรเปลี่ยนเป็นนอบน้อมและซึมเศร้า คารวะกล่าว ปังจูยังมีคำสั่งได้หรือ เซี่ยกูกิมโฮงไม่ได้มองมันแต่จับตามองเทียนบนโต๊ะแนวเน่กล่าวช้าๆ เจ้าคิดจะใช้ชีวิตลีกิมฮวงมาแลกเปลี่ยนสิ่งไรหรือ บิดาเคารพเลื่อมใสเกียรติคุณของปังจูมานานปีเพียงแค่ที่ไม่มีวาสนาได้รู้จัก เซี่ยงกัวกิมฮงส่งเสียงเย็นชา นี่เป็นวาจาไร้สาระเราเพียงต้องการทราบเรื่องที่เจ้าขอร้อง บิดาเพียงวิงวอนได้ทำพิธีร่วมสาบานกับปังจูต่อหน้าผู้กล้าหาญทั้งแผ่นดิน ดวงตาเซี่ยงกัวกิมฮงเป็นประกายขุ่นเคืองขึ้นอีกครั้งแต่ระงับได้ในทันทีกล่าวเสียงราบเรียบ ดูแล้วเร่งโซ่หุนกลับไม่เสียทีที่เป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง แต่เสียดายที่เรื่องนี้กลับกระทำโง่เขลาเกินไป การกระทำเยี่ยงนี้โง่เขลาจริงๆแต่วิธีโง่เขลาที่สุดมักจะมีประสิทธิภาพที่สุด เจ้ามีความมั่นใจตกลงการแลกเปลี่ยนได้สำเร็จ หากไม่มีความมั่นใจผู้เยาว์ยังต้องมาเสี่ยงความตาย เร่งโซ่วุนมีเจ้าเป็นบุตรโทนอยู่เพียงคนเดียว ใช่ เป็นเช่นนี้บัดนี้ไม่สมควรให้เจ้ามา นี่เนื่องเพราะหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นมาจะไม่มีทางได้พบหน้าปังจูเลย พวกเจ้าความจริงเป็นฝ่ายเสนอขอการแลกเปลี่ยนแต่พอเจ้ามาสภาพก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ปังจูมีความเห็นว่าพอจะใช้ตัวข้าพเจ้ากันโชคบิดาบังคับให้บิดามอบลิขิตพลออกมาแลกเปลี่ยนนะ เป็นเช่นนั้นจริงๆเล้งเซียวหุนผ่านหัวเราะแล้วกล่าวปังจูเป็นผู้รู้ซึ้งจนปราดเปรื่องเสมอมาแต่กับบิดา กลับคำนวณผิดพลาดแล้ว หรือมันยินยอมปล่อยให้เราฆ่าเจ้าก็ไม่ยอมมอบวิกิมวลมาแลกเปลี่ยน ถูกต้อง หรือมันไม่ใช่คน เป็นคนแต่คนกลับมีหลายประเภท มันเป็นคนประเภทใด บีนากับปังจูพอดีเป็นคนประเภทเดียวกันเพื่อบรรลุจุดหมายไม่คำนึงถึงฝีมือใดๆและไม่เสียดายต่อการเสียสละทุกสรรพสิ่ง ริมฝีปากเซียงกูกินพง เม้มสนิทแน่นเม้มจดเป็นเส้นตรง อีกเนิ่นนานให้หลังมันจะกล่าวช้าๆระยะ20 ปีมานี้ไม่มีผู้ใดกล้ากล่าววาจาอย่างนี้ต่อหน้าเรามาเลย เนื่องเพราะปังจูเป็นคนประเภทนี้ดังนี้ผู้เยาว์จึงกล้ากล่าววาจาเยี่ยงนี้และมีแต่วาจาเยี่ยงนี้เท่านั้นจึงสามารถกระตุ้นคนประเภทปังจูได้ เสี่ยงกูกิมโฮงก็เม่นบอกมันแน่วแน่พลางกล่าว หากเราไม่รับปากหรือพวกเจ้าจะปล่อยริกิมฮวง ใช่ เจ้าไม่กลัวริกิมฮวงฆ่าพวกเจ้าล้างแค้นหรือ มันเป็นคนอีกประเภทหนึ่งต้องไม่กระทำเรื่องเช่นนั้นเด็ดขาด หยุดหัวเราะเบาๆและเล้งเซียวหุนจึงกล่าวสืบไป หากมันรู้จักกระทำเรื่องเช่นนี้ประสบการณ์ในปัจจุบันของมัน ต้องไม่ทุกข์ทรมานปานนี้ เซี่ยงกัวกิบฮงตวาดเสียงเกรี้ยวกราด แม้ว่าพวกเจ้าปล่อยมันพวกเจ้าทราบอย่างไรว่าเราไม่อาจฆ่ามันกับมือ เซี่ยวลี่ปุยตอไม่เคยผิดเป้า เจ้าถึงกับมีความเห็นกระทั่งเราก็ไม่อาจหลบหลีกมีดสั้นของมันได้ เล้งเซี่ยวหุนยังคงกล่าวเสียงราบเรียบดังเดิม อย่างน้อยปังจูไม่มีความมั่นใจเต็มที่ใช่หรือไม่ ด้วยศักดิ์ศรีและฐานะเช่นปังจูยังต้องไปเสี่ยงอันตรายนั้นด้วย เซี่ยงกัวกิบฮงหุบปากสนิทแน่นไปอีกครา เล้งเซี่ยวหุนกล่าวต่อ อย่าว่าแต่พลังฝีมือของบิดาแม้ไม่สูงนักแต่ศักดิ์ศรีกิตติภูมิอุบายความคิด ต่างไม่ด้อยกว่าผู้ใดปังจูสาบานเป็นพี่น้องกับท่านก็มีแต่คุณประโยชน์โดยไม่มีผลร้ายเลย เซี่ยงกัวกิมฮงอึ้งอีกครู่หนึ่งมันถามขึ้น รีกิมฮงก็เป็นพี่น้องของมันใช่หรือไม่ใช่ เซี่ยงกัวกิมฮงแค่หัวเราะกล่าว ในเมื่อมันขายรีกิมฮงได้ทราบอย่างไรว่ามันไม่ขายเรา เล้งเซี่ยวหุนยิ้มพลางกล่าว เนื่องเพราะปังจูไม่ใช่ลีกิมฮวง วาจานี้ของมันกล่าวรวบรัดอย่างยิ่งและแหลมคมอย่างยิ่ง เซี่ยงกูกิมฮงพันตะเบงเสียงหัวเราะดังก้องแล้วกล่าว ใช่ใช่แม้นับว่าเวงโซ่หุนมีขวัญดีกล้าขายเราก็ไม่มีความสามารถยิ่งใหญ่ปานนั้น ปังจูรับปากแล้ว เซี่ยงกูกิมฮงชะงักเสียงหัวเราะกล่าวว่า เราทราบได้อย่างไรว่าริกิมฮงอยู่ในกำมือพวกเจ้าแล้ว ปังจูส่งเทียบเชิญออกไปเชื้อเชิญผู้กล้าทั้งแผ่นดินมาร่วมพิธีสาบานระหว่างบิดากับปังจู เจ้าเห็นว่าพวกมันกล้ามา เล้งเซี่ยวหุนตอบอย่างยิ้มแย้ม มาไม่มาต่างไม่เป็นไรขอเพียงพวกเหล่านั้นทราบเรื่องนี้ก็ใช้ได้แล้ว เจ้ากลับใคร่ควรได้รอบคอบอีก ปังจูอาจต้องใคร่ควรเรื่องอีกมากหลายก็ได้ผู้เยาว์ตอนนี้พักแรมอยู่ในโรงเตี๊ยมยู่หุ้นจางในเมืองรอคอยข่าวจากปังจู มันกล่าวช้าๆสืบต่อไป ขอเพียงเทียบเชิญปังจูส่งออกไปมีคนได้รับผู้เยาว์ก็พร้อมจะพาลี้กิมฮวงมาพบปังจูทุกเวลา มาที่นี้วะ บิดากับบุตรเช่นเจ้าน่ากลัวไม่มีความสามารถยิ่งใหญ่ปานนั้น สำหรับประการนี้ผู้เยาว์ย่อมทราบดีเรื่องที่กระทั่ง ซิมฉิวใต้ซื้อแห่งซิลยี่และช้างชิกเอี้ยต่างยังกระทำไม่ได้ ผู้เยาว์ย่อมยิ่งไม่ได้เช่นกันเพียงแต่ว่า ก็ไร หากมีจิ้นซินแซคุ้มกันในหลายทางก็มีความผิดพลาดเด็ดขาด เซียนกัวกิมฮกคุณคิดไม่ทันกล่าวกระไร จิ้นบ่เมียพันส่งเสียง ข้าพเจ้าไป ใบหน้าเล้งเซี่ยวหุ้นปรากฏแววปิติยินดีคราแรก คารวะจรดพื้นแล้วกล่าว ขอบคุณ เซียนกัวกิมฮกต้องอึ้งอีกเนิ่นนานจึงถามคืน ร่างฝีมือเจ้าถูกขจัดไม่อาจทุเราได้ตลอดกาลผู้ลงมือคือรีกิมฮวงหรือ ใบหน้าซีดขาวของเล้งเซี่ยวหุ้นแปรเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำอีกครั้งก้มศีรษะตอบ ใช่ เซียนกูกิมฮงจับตามองมันแน่วนิ่งเน้นทีละคำ เจ้าแค้นมันเหรอ สองมือของเล้งเซี่ยวหุ้นกำแนบแน่น นิ่งอึ้งเป็นเนิ่นนานในที่สุดก็ตอบคำเดียว ใช่ ความจริงเจ้าไม่เพียงไม่ควรแค้นมันเท่านั้นยังควรขอบคุณมันจึงจะถูกต้อง เล้งเซี่ยวหุ้นผันเงยหน้าถามด้วยความสงสัย ขอบคุณนะ เซี่ยงกัวกิมฮงกล่าวเสียงเย็นชา หากไม่ใช่มันขจัดพลังฝีมือเจ้าไปวันนี้เจ้าต้องตายในที่นี้แน่นอน เล้งเซี่ยวหุ้นก้มศีรษะลงอีกคราเซี่ยงกัวกิมฮงกล่าวต่อไป เจ้าอายุยังยาววัยก็ไม่เห็นด้วยเดียนึกป่านนี้ไม่เกิน20 ปีก็พอจะแข่งแย่งชิงดีกับเราได้หากไม่ใช่เจ้าถูกขจัดฝีมือจนกลายเป็นคนพิการ เราไหนเลยจะยอมปล่อยเจ้า เล้งเซี่ยวหุ้นขบกรามแนบแน่นขบจนมีโลหิตซึมออกมาแล้ว แต่ศีรษะของมันไม่เคยเงยขึ้นมาอีกเลย มืดสนิท ในความมืดมีเสียงคนครวญครางหอบหายใจ จากนั้นเสียงทั้งมวลสงบเงียบไป จนอีกเนิ่นนานให้หลังจึงมีเสียงสตรีนางหนึ่งกล่าวเบาๆบางครั้งข้าพเจ้าแทบอดไม่ได้จะต้องถาม ท่านสักคำหนึ่ง เสียงสตรีนางนี้สดใสและนุ่มนวล หากบุรุษคิดจะต่อต้านเสียงที่มีเสน่ห์ยั่วยวนรุนแรงถึงป่านนี้ มีแต่ต้องทะลวงหูให้หนวกเสียก่อน เสียงบุรุษคนหนึ่งตอบ แล้วท่านจะไหนไม่ถามหรือ เสียงของบุรุษผู้นี้พิสดารอย่างยิ่ง หากท่านฝากมันพูดในบริเวณใกล้อย่างยิ่งเสียงจะคล้ายดังแว่วมาจากหนทางสุดแสนไกล แต่หากท่านฝากในหนทางไกลเสียงกลับคล้ายดังที่ข้างหูท่าน สตรีนางนั้นกล่าวขึ้น ท่านเป็นมนุษย์ธรรมดาหรือเป็นหลอมหล่อจากเหล็กกันแน่ ท่านรู้สึกไม่ออกหรือ เสียงสตรีแปรเปลี่ยนเป็นยิ่งสดใสยิ่งนุ่มนวล หากเป็นท่านมนุษย์ที่มีร่างประกอบจากเลือดเนื้อจริงไฉนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลย ท่านทนไม่ได้หรือ สตรีหัวเราะคิกๆกล่าว ท่านเข้าใจข้าเจ้าจะขอความกรุณาท่านละเว้น ท่านไฉนไม่ทดลองดูอีกหรือ ตอนนี้ไม่ได้ เพราะเหตุใด เพราะเราตอนนี้ต้องการให้ท่านไปกระทำงานเรื่องหนึ่ง มิว่าท่านต้องการให้ข้าพเจ้ากระทำเรื่องอันใดข้าพเจ้ารับปากทั้งสิ้น ประเสริฐมากตอนนี้ท่านไปฆ่าอาหุยได้แล้ว สตรีนางนั้นเงียบงันไปชั่วครู่คล้ายดังงุนงงอยู่ จากนั้นจึงถอนหายใจยาวกล่าว ข้าพเจ้าบอกว่าท่านแต่แรกแล้วตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาฆ่ามัน ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว สตรีนางนั้นคล้ายด่างงุนงงอีกวูบหนึ่งจึงกล่าว เพราะเหตุใดหรือลี่คิมฮวงตายแล้ว แม้ยังไม่ตายแต่ห่างจากความตายไม่ไกลแล้ว มันตอนนี้อยู่ที่ใด อยู่ในกำมือของเราแล้ว คิกในหลายวันนี้พระเจ้าแทบจะอยู่กับท่านทุกวันทุกคืน ท่านใช้วิธีใดไปจับตัวมันมาหรือท่านรู้จักวิชาจำแลงกาย ของที่เราต้องการไม่ต้องให้เราไปลงมือก็ย่อมมีคนส่งมาให้เอง ผู้ใดส่งมาหรือผู้ใดมีความสามารถยิ่งใหญ่จนจับกุมลี้คิมฮวงได้ เรงโซ่ฮุน